สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการเวียนหัว หรือที่เรียกกันว่าบ้านหมุน ซึ่งสาเหตุที่พบบ่อย คือโรคหินปูนหูชั้นในเคลื่อน ทำให้จู่ๆก็เกิดอาการเวียนหัว วันนี้ idea Meesopha ก็มี ห้า สูตรอาหารที่จะช่วยบรรเทาอาการเวียนหัวมาฝากกันค่ะ เริ่มจากชงชาน้ำขิง หรือจะเคี้ยวสดๆก็ได้ค่ะ ขิงไม่เพียงแต่จะช่วยขับลมในกระเพาะอาหารแล้ว ยังช่วยลดความดัน ทำให้เลือดไหลเวียนดี อาการเวียนหัวก็จะค่อยๆหายไปค่ะ เราจะใช้ขิงสดหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปต้มในน้ำเดือดไม่เกิน สาม นาที หากไม่มีจะใช้เป็นขิงผงก็ได้ค่ะ ไว้ชงดื่มเวลาที่มีอาการค่ะ สูตรต่อไปเป็นน้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์และน้ำผึ้ง โดยผสมน้ำผึ้งสองส่วนกับน้ำส้มสายชูแอปเปิลไซเดอร์หนึ่งส่วน แล้วค่อยๆจิบวันละหนึ่งช้อนโต๊ะ สูตรนี้จะช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น ช่วยป้องกันและแก้อาการบ้านหมุนได้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการบ้านหมุนและคลื่นไส้ ให้ผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว กับพริกไทยดำบดสี่เม็ด น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา และเกลืออีกเล็กน้อย ผสมให้เข้ากันแล้วดื่ม สูตรนี้เป็นสูตรบรรเทาอาการบ้านหมุนแบบเฉียบพลันเท่านั้น ไม่แนะนำให้ดื่มทุกวันค่ะ มาถึงสูตรที่สี่ โยเกิร์ตกับสตรอเบอรี่ โดยนำโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย ผสมกับสตรอเบอรี่สด ห้าถึงหก ลูก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระ สูตรนี้จะช่วยบรรเทาอาการบ้านหมุนได้ดี แต่สำหรับผู้ที่มีอาการวิงเวียนจากการเป็นไมเกรน ก็ควรหลีกเลี่ยงการกินโยเกิร์ตค่ะ และสูตรสุดท้าย สูตรนี้ง่ายมากๆค่ะ เพียงกินแอลมอนด์ในทุกๆวัน วันละห้าเม็ด จากที่หาข้อมูลพบว่าวิตามิน บี และ อี ในแอลมอนด์ช่วยต้านอนุมูลอิสระที่จะทำให้เกิดอาการบ้านหมุนได้ และการกินอัลมอนด์เป็นประจำ จะช่วยบำรุงสมอง ป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์อีกด้วยค่ะ อาการเวียนหัวหรือบ้านหมุน หากมีอาการแล้วก็ควรพักผ่อน ไม่ควรทำงานต่อ หลีกเลี่ยงแสงจ้า เช่น แสงทีวี หรือแสงจากจอสมาร์ทโฟน เพราะแสงเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการบ้านหมุนได้ และควรดื่มน้ำให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงการดื่มคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ และที่สำคัญควรออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที หากอาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการอยู่บ่อยๆ ก็ควรไปพบแพทย์จะดีกับตัวเราค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ